จารณ์นะเพื่อไทยตั้งแต่สมัยตั้งรัฐบาลนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนที่เราเคยกินข้าวด้วยกัน อาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับได้มีโอกาสสักพบปะสังสรรค์ผมว่าน้องๆในเพื่อไทยหลายๆคนนะครับ ก็น่ารักนะแต่เพียงแต่ว่าขาดความกล้าหาญเท่านั้นเอง แล้วก็คนแก่ในพรรคเพื่อไทยนะครับ บางทีก็ยึดติดกับตำแหน่งมากจนเกินไป แล้วก็ คือไม่แยกแยะนะครับระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของอุดมการณ์หลายคนโกรธผมนะที่ผมวิจารณ์เพื่อไทยแบบรุนแรงและเสียหายนะ หาว่าผมแบบจะมีความเจตนาที่ทำลายพรรคเพื่อไทยผมไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องทำลายพรรคเพื่อไทย แต่พรรคเพื่อไทยกำลังทำลายตัวเองครับมันไม่เกี่ยวกับผม นะสิ่งที่ผมพูด มันก็เป็นเรื่องที่เกิดอยู่ตามหน้าเนื้อข่าว ใช่ไหม ผมไม่ได้พูดอะไรที่มันเกินเลยไปจากนั้นเลยนะทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าผมเอาประเด็นเหล่านั้นนะครับเอามาวิเคราะห์เจาะลึก ซึ่งคุณควรจะฟังมากกว่าที่จะมาตำหนิ นะครับนะผมเป็นกองเชียร์นะไม่ใช่กองเลีย นะครับถ้าเกิดเชียร์คือไม่ดีต้องตำหนิครับถ้าเลียนี่คือหลับหูหลับตาเลียนะมันไม่ใช่ผม เออนะ ดังนั้นวันนี้เพื่อไทยนะ คุณทำลายตัวคุณเองไม่มีใครก็ทำลายคุณหรอกครับใครจะทำลายคุณได้ นะคุณทำตัวคุณเองทั้งนั้นมันไม่เกี่ยวอะไรกับผม นะเวลาผมเชียร์คุณก็ไม่เคยให้รางวัลอะไรผมนี่ ใช่ไหมแล้วเวลาผมด่าคุณจะเดือดร้อนทำไมล่ะเออใช่ไหมเออถ้าเกิดคุณเชียร์ ผมเชียร์แล้วคุณให้รางวัลผมนะผมผมตำหนิเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยนั้นผมไม่เคยรับรางวัลอะไรจากใครเนี่ย เออนะ แล้ววันนี้ก็เลยตั้งหัวข้อมาว่าแก๊งไอติม ผมว่าเพื่อไทยยังไม่เข้าใจนะว่าคำว่าคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนอายุน้อย แต่เป็นคนที่มีความคิดใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ความคิดแบบเดิมๆนะอย่างสุริยะสมศักดิ์เนี่ย คนรุ่นไดโนเสาร์ เพราะเป็นรัฐมนตรีมาแล้วทุกรัฐบาลแต่ประเทศไม่เจริญขึ้น เออนะ เออนั้นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่เด็กการที่เอาเด็กนะแก๊งไอติมมาวิ่งเพ่นพ่านในพรรคเพื่อไทยนั้นมันไม่ใช่เป็นการทำพรรคให้เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ครับนั่นคือการทำลายพรรคตัวเอง ถ้าคุณจะดูคนรุ่นใหม่เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ พวกเด็กหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพวกนี้คนรุ่นใหม่เพราะมันมีความคิดที่แปลกใหม่ แต่อาจจะขัดใจผู้ใหญ่นะแต่มันเป็นความคิดที่แปลกใหม่ กล้าคิดกล้านำเสนอ นะแต่ไม่ใช่ว่าเอาเด็กซึ่งถูกครอบงำโดยคนแก่ นะไอ้พวกนี้วิ่งเล่นเจียวจ้าวในเพื่อไทยนะนะวันนี้มีสองสายนะ นะ สาย เพื่อไทยกับสายแสนสิริ ที่วิ่งเจียวจ้าวอยู่ทำไมผมจะไม่รู้ คนพวกนี้มาแล้วมาเพราะเป็นคนของใคร นะเป็นลูกหลานใครนามสกุลอะไรคนพวกนี้ถึงมีโอกาสได้เข้ามาวิ่งเพ่นพ่านอยู่ในเพื่อไทยแต่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่คุณจะไปเทียบกับ ก้าวไกลเขาไม่ได้ นะก้าวไกลมีโอเคธนาธร ช่อพรรณิภาแต่พวกนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปหมดแล้ว พี่ธงพิธานี่นะแต่ก่อนมีใครรู้จักพิธาไหม ไม่มีมีใครรู้จักคุณไหมไหมครับ มีใครรู้จัก วิโรจน์ไหมรังสิมันต์โรม ไม่มีใช่ไหมครับเออทำไมคนวันนี้คนรู้จักเขานะ ก็เพราะเขาทำตัวเขาเองเขาสามารถ สร้างแสงในตัวเองครับ สปอตไลท์จึงจับจ้องไปที่เขาครับแต่หลายๆคนในเพื่อไทยนะครับ มันเด็กฝาก เออ ใช่ไหมครับ มันคือเด็กฝากมันคือเด็กเส้น มันแค่อายุน้อยแต่ว่าไม่ได้มีผลงานอะไรเลย เออเห็นไหมดังนั้นแยกให้ออกนะแล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่ทำลายเพื่อไทยผมทำลายคุณไม่ได้หรอกครับ ผมเป็นใครเหรอจะไปทำลายเพื่อไทย เออเห็นไหม เพื่อไทยกำลังทำลายตัวเองอยู่ทุกวันครับ นะครับพี่หมอชลน่านกับผมนี่สนิทชิดเชื้อกันนะ นะพี่สุทิน พี่แจน นะครับ หรือแม้กระทั่งพี่ชัยยาผมมานี่ก็สนิทกัน นะครับรักใคร่ชอบพอกันเป็นการส่วนตัว นะครับแต่เพียงแต่แนวทางทางการเมืองมันไปด้วยกันไม่ได้ นะครับผมนี่เคารพพี่แจนเหมือนกับพี่สาวผมก็บอกพี่แจนสำหรับพี่คือพี่สาวผมนะครับ ผมยินดีเป็นน้องที่น่ารัก แต่ไม่ใช่ลูกน้องนะ นะครับเพราะพี่น้องทะเลาะกันได้นะใช่ไหมครับแต่ลูกน้องทะเลาะลูกพี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ เอออันนี้วันนี้หลายคนผมเชื่อว่าคงจะเข้าใจผมแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงไม่กลับไปที่เพื่อไทยอีกเลย นะผมไม่ใช่นางแบกนายแบกที่จะต้องคอยเลีย คอยเอาใจคอยอวยนะผมถ้าผมไม่ชอบใจไม่ถูกจริตผมก็ตำหนิหมดทุกคนนั่นแหละครับ เออ อ่ะอันนั้นไอ้ที่คุณกำลังคิดว่านั่นคือเด็กรุ่นใหม่ในเพื่อไทยเนี่ยผมว่ามันแก๊งไอติม แก๊งไอติมภาคสอง นะแล้วผมก็รู้ว่ามีใครบ้างมันก็น้องอีกนั่นแหละครับนะแต่พวกนี้นะ ได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตในก้าวไกลเนี่ยในเพื่อไทยเนี่ยเพราะอะไรเพราะมีป๋าดัน นะครับมีคนบางคนนะ นะเข้าไปเพ่นพ่านในกระทรวงนะที่พ่อตัวเองบริหารอย่างเงี้ย ใครเขาก็รู้เขาก็พูดกันเขาก็อึดอัดข้ารายการก็อึดอัดครับ วันนี้มันมีหลายคนนะครับที่ตัวรัฐมนตรีนะเป็นเพียงแค่หุ่นกระบอก แต่คนทำงาน มันคือลูกท่านหลานเธอทั้งนั้นแหละที่เข้าไปเพ่นพ่านจุนจ้านวุ่นวายอยู่ในกระทรวงอ่ะข้ารายการเขาก็มาบ่นให้ฟังกันนะ นะว่าเออนะไอ้นี่แม่งมานั่งนะ นะไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนะมีหลายพรรคที่วันนี้ที่เอาไอ้คนที่ไปไปตั้งเป็นรัฐมนตรีแต่ว่าคนทำงานไม่ใช่ นะครับคนบางคนไม่ได้มีตำแหน่งหรอกแต่เข้าไปวุ่นวายในฐานะของ คนใกล้ตัว นะครับก็เลยมีปัญหาไง เออคนพวกนี้นะ ไม่มีตำแหน่งแต่เข้าไปวุ่นวายมากเนี่ยและคนที่ติดคุกก็คือคนอยู่ในตำแหน่ง ก็เกิดความอึดอัดกันวุ่นวายอยู่ในตอนนี้ไง เออพี่หมอชลน่านนี่นะนี่ก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์นะครับ นะแต่ก็ผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเสียเส้นเสียศูนย์ถึงขนาดนั้นนะ นะยอมพีชีพเอาต้นทุนชีวิตทั้งหมดนะมาทุ่มเทกับเพื่อไทยเพื่อให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ถามว่าคุ้มไหมครับเนี่ยวันนี้ วันนี้นะผมว่าไม่รู้กินน้ำใบบัวบกเป็นตุ่มไปหรือยังนะ พี่หมอนะถ้าเกิดวันนี้ว่างก็เรียนเชิญนะบ้านพี่ประเดชนะครับ พี่แจ๋นด้วยนะถ้าว่างมาได้เลยนะไปเจอกันที่นั่นนะครับมา หรือว่าพี่ชัยยาผมมานะ ก็มาได้นะครับมาปรับทุกข์กันได้เลยครับวันนี้ผมยินดีและต้อนรับแล้วมาเที่ยงเที่ยงกันกินข้าวด้วยกัน เออมาแลกเปลี่ยนกันดีว่าเป็นไงครับเข้าใจหรือยังว่าทำไม ทำไมมาร์คพิทบูลถึง ยืนหยัดนะครับ ผมบอกแล้วผมเป็นกองเชียร์พี่เสมอแหละครับแต่ถ้าพี่ทำไม่ถูกผมก็ต้องตำหนิติติง เออใช่ไหมผมไม่ใช่ฝ่ายกองเลียไอ้กองเลียนี่แม่งละหูรับตาเลียหมดรองเท้าก็เลียง่ามตีนก็เลีย เออนะ <laughs> ท่านนี้เข้าใจน้องมาก็ยัง <laughs> ผมผมขออนุญาตสมน้ำหน้าแล้วกันนะ ตอบด้วยด่าด้วยนะแซะด้วยบทขยี้ด้วยนะ เออ ดีละเล่นการเมืองแบบนี้อย่าเล่นเลยครับผมว่านะถ้าเป็นผมนะผมลาออกจากพรรค เออหรือไม่ก็เลิกเล่นการเมืองไปเลยดีกว่าครับ เพราะคนเรานะต้นทุนทางการเมืองเนี่ย นะมัน ถ้าเป็นประเทศอื่นนะมันจบอนาคตไปแล้วคนพวกนี้นะแต่ผมก็ไม่เข้าใจประเทศนี้นะคนที่แม่งมีบาดแผลเต็มตัวเนี่ย ทำไมมันยังวนเวียนอยู่ในการเมืองไทยได้ตลอดหรือว่าคนไทยมันโง่เง่าขนาดนั้นมันเข้าใจนะ เลือกอยู่ได้แต่คนเดิมๆหาคนอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ นะจะต้องใช้คนบริการคนเดิมๆวนไปเวียนมาวนเวียนมานะครับ วันนี้ก็เลยตั้งหัวข้อขึ้นมาให้เราเป็นแค่คิดนะว่า อย่าไปยึดติดกับความเป็นเด็กหรือเป็นความเป็นผู้ใหญ่ นะครับแก่ๆหัวงอกก็เห็นนะโง่งมนะครับเสียเหลี่ยม เล่นการเมืองเพื่อตัวเองนะครับเด็กๆบางคนนะครับก็แค่อายุน้อยแต่เข้ามาโลดแล่นในการเมืองเพราะอะไรเป็นลูกเป็นหลาน นะครับ อืม แต่เด็กก้าวไกลนี่ทุกคนหลายคนผมไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่จำชื่อพวกมันได้เพราะแม่งลุยชิบหายเลยครับแต่หลายๆคนในเพื่อไทยนี่ผมรู้จักพวกมันว่าเป็นน้องเป็นลูกคนนี้เป็นพี่คนนั้นเป็นอะไรเงี้ยนะเรื่องก็โอเคอะทุกคนให้ความเคารพผมนะก็ ผมก็ดีใจแต่ว่าเวลาผมตำหนิก็แสดงชักสีหน้าอะไรแต่ผมเนี่ยผมก็เลยตัดปัญหานะ นะขี้เกียจเข้าไปอีกนะครับ นะรอให้แผลแห้งกันก่อนเดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปแวะไปเยี่ยมไปทานข้าวด้วยนะครับนะแต่วันนี้ไม่อยากเข้าไปนะผมเข้าไปแล้วผมหมั่นไส้ไงคือผมเห็นบางคนที่พยายามจะเลียพวกพี่มากนะแล้วมาแซะผมไงผมตบเอาให้ไงผมปัญหานะคือคือผมไปหาพี่ผมไปหาพี่จันนะครับ เพราะว่าด้วยความส่วนตัวนะดรพงษ์เพชรเนี่ยรัฐมนตรีประจำสำนักที่สำนักนายกที่ถูกปลดออกนี่แหละครับก็ผมก็ไปเพราะผมรู้จักพี่แจนครับผมไปเพราะผมอยากไปเจอพี่เขานะแล้วก็มีโอกาสได้เจอคนนู้นคนนี้แต่มันมีหลายคนครับที่ ชอบแบบเอาใจนายนะกูตอบจริงๆนะกูไม่สนนะ กูไม่สนนะเว้ยบอกก่อนนะอย่ายุ่งกับกูให้มากนะ เออ กูบอกแล้วไอ้กูเคารพคือเคารพแต่ว่าไม่ใช่ว่า จะมาแซะกันแนะกันแหนกู นายมึงไม่ใช่นายกูจำไว้ มึงรักนายมึงไม่ผิด แต่มึงไม่มีสิทธิ์บังคับให้กูต้องรักนายมึง ชัดเจนพอไหมนายมึงไม่เคยทำอะไรให้กูเลย แล้วกูก็ไม่ชอบขี้หน้านายมึงอ่ะแต่เมื่อมึงรักนายมึงก็รักไปแต่กูไม่รักแค่นั้นเองชัดเจนแบบนี้นะเออผมบอกให้ผมสนิทใครผมก็เคารพนับถือ นะครับส่วนตัวก็คือส่วนตัวก็แยกแยะแต่บทบาททางการเมืองทางสังคมผมคือมาร์คพิทบูล นะครับถ้าเกิดผมคอยตามอวยตามเรียนนักการเมืองชั่วๆแล้วผมจะยืนอยู่ตรงไหนอ่ะ ใช่ไหมอ้าวแล้วผมจะมีจุดยืนของมาร์คพิทบูลความเป็นมาร์คพิทบูลคืออะไรครับก็คือความตรงไปตรงมาไง ไม่สนใจนะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกแค่นั้นเอง เออแล้วจะมาบังคับให้ผมต้องรักนายคุณมึงคิดผิดหรือเปล่าพวกมึงมันไม่มีที่ไปไงมึงก็ต้องเลียนายมึงดิอันนี้มึงก็รู้ว่านายมึงก็ไม่ใช่คนดีใช่ไหมแต่พวกมึงไม่มีบินไม่มีแสงบินไม่เองไม่ได้ตัวเองแบบกูไงมึงก็เลยต้องเกาะขานายมึงไงแต่กูโลดแล่นบินไปไหนก็ด้วยปีกตัวเอง ทำไมกูจำเป็นจะต้องไปเรียนนักการเมืองเพื่ออะไรล่ะ ใช่ไหมพี่น้องนะดังนั้นไปปรับวิธีคิดกันใหม่นะเพื่อไทยนะไอ้ที่คุณกำลังเพ่นพ่านกันอยู่ตอนนี้นะแก๊งไอติม ไม่ใช่คนรุ่นใหม่ผมยังไม่เคยเห็นผลงานไม่ใช่คนเดียวนะถามไม่ได้คุณไปอยู่เพื่อไทยไอ้ไปอยู่พรรคอื่นคุณจะได้มีโอกาสแบบนี้ไหมแต่วันนี้คุณได้โอกาสดีมากนะครับในในเพื่อไทยแล้วก็คุณเป็นลูกหลานใครล่ะแล้วก็แค่นั้นเอง เออนะ